จำได้ไหมน้องเกล โสพิชา หนูน้อยดีดอูคูเลเล่เวทีดังสอบติดแพทย์แล้วล่ะค่ะ จากหนูน้อยดีดอูคูเลเล่บนเวที Thailand Got Talent ซีซั่น 2 ในวันนั้นเผลอแป๊บเดียวน้องเกลนั้นก็กลายเป็นเฟรชชี่ปีหนึ่งจากรั้ววิทยาลัยวิทยาศาสตร์ศรีสว่างควัฒนแพทยศาสตร์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ค่ะ แล้วล่ะค่ะ ซึ่งปัจจุบันนั้นน้องเกลก็โตเป็นสาววัย 17 ปี และกำลังศึกษาเข้าระดับปริญญาตรี ด้านแพทยศาสตร์เดินตามรอยพี่ชายที่เรียนด้านแพทย์เหมือนกัน ซึ่งล่าสุดน้องเกลได้โพสต์ภาพในลุคชุดนักศึกษาน้องใหม่พร้อมระบุข้อความเอาไว้อีกค่ะ